ครับเพื่อนทุกคนครับผมวันนี้นะเราก็ ว่างๆนะครับชิวๆนะครับอ่าหลังจากขิดโควิดนะเราก็เข้ามาที่ป่าอเมซอนนะครับทุกคนนะเราก็จะมาย่าง เนื้อหมูป่านะครับทุกคนครับนี่คือหมูป่าแท้ๆนะครับทุกคนนะนี่ครับหมูป่านะครับในป่าอเมซอนเราเพิ่งจะไปล่ามานะแต่ตอนล่าแบตหมดนะครับเพื่อนทุกคนนะเลยไม่ได้ถ่ายไว้ วันนี้สมุดเราก็มาพร้อมทุกคนนะดูบรรยากาศชิวๆทุกคนครับบรรยากาศสวยมากครับที่นี่คือแม่น้ำลูกอเมซอนที่อยู่ติดกับบ้านผมเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเพื่อนๆมีสิ่งดีๆสวยงามครับแม่น้ำแล้วก็ภูเขาเลยทุกคนนะ บรรยากาศดีมากครับฝากถึงเพื่อนๆที่ทำงานอยู่นะครับที่อยู่ในออฟฟิศหรือว่าไม่เคยได้มาเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยมาดูช่องผมไว้นะครับทุกคนครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อนๆทุกคนนี่นะครับบรรยากาศสวยงามครับทุกคนเหรอวะ เออที่นี่เหรอ ฮะ บ้ากระมังตายแล้วกลางกินกันวันนี้ไม่ได้กินได้ครับ อืมทุกคนครับ อ่าเอาละครับกินชิ้นนี้นี่คือเนื้อหมูป่า จากอเมซอนนะครับทุกคนนะครับ มันจะสุกหรือว่าไอ้เต้นกูจัดให้กู อันนี้เราก็บากเพื่อให้ไฟมันเข้าไปถึงข้างในครับทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนครับ หอมมากครับหอมมากครับทุกคนครับนี่ยังไม่สุกเลยเนี่ย เราชิ้นใหญ่ทุกคนครับ เรามาผจญภัยนะทุกคนครับ ไอ้พวกตัวแดกก็รอไปครับทุกคนครับ เรา นี่คือเนื้อหมูป่านะครับทุกคนครับ หมูป่าเบงกงนะครับ อ่านี่ครับเอาขึ้นมาร้อนๆนะครับทุกคน โอเคครับ ไอ้เหี้ยนะ หอมมากครับทุกคน นี่นะครับหมูป่าแอฟริกันครับหมูป่าในลุ่มน้ำอเมซอนครับทุกคนครับมันร้อนแรงครับ อืม มันร้อนแรงเนี่ยมันไหม้กันแน่ต้องดีนะทุกคน อืม หิวมากทุกคนตอนนี้ผมหิวข้าวสุดแล้วทุกคน ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนนะ นี่ทุกคนครับเดี๋ยวถ้าถึงหมื่น subscribe เมื่อไหร่นะผมจะ เอาหมูเป็นๆนะครับ ตัวใหญ่นะทุกคนมาย่างกินในเกาะแม่น้ำนู่นไม่เห็นไหมครับ อือหือถ้าถึงพัน subscribe มานะทุกคนนะผมจะเอาหมูตัวตัวทั้งตัวครับทุกคนไปย่างกันนะครับ อือหือ ช่วงนี้โควิดต้องกินร้อนๆนะครับทุกคน โอ้โห ดูดิครับแม่น้ำบรรยากาศ อือหือ น่าจะสุกแล้วครับทุกคน แสงแดดเข้าทางนี้ครับ โอ้โหดูดิครับดูความหอมดูความเกรียมเลยครับทุกคน อือกรอบนอกนุ่มข้างในครับทุกคนไม่รู้สุกหรือเปล่าครับทุกคนอือ เอามาทุกคน เรียกว่าตอนนี้หมูป่าอเมซอนเราสุกแล้วทุกคนนะมาดูครับทุกคนหิวข้าวมากคนครับ นี่นะครับมีเนื้อมีพริกนี่ก็คือมันเทศนะครับทุกคนครับ อืออ่า <coughs> อร่อยมากทุกคน ผมลองชิมดูก่อนนะทุกคนนะ เป็นไงบ้างครับทุกคน เหนียวมากว่าหมูป่าทุกคนนะ อ่า นี่นะครับโอ้โห เนื้อ อ่า อืม กรอบๆไม่คือหินนะทุกคนอืม อืมครับกินกับพริกกันทุกคน อืม นี่ ไปแล้ว อืมเดี๋ยววันนี้ให้วันนี้รอดูครับว่า อืมมึงว่า อืมอร่อยมาก อืม พริกจริงๆครับทุกคนอืม งอหอม หอมก่อน เนี่ยเพื่อกินหอมอืมอืม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ตามด้วยข้าวรวงข้าวเมซอนทุกคนนะอืม รอครับ อืมครับผม อืมทุกคนนะ หมูป่าอเมซอนนะครับทุกคนมาดูครับทุกคนได้มากครับ อ่ะเราจะได้กินกับข้าวทุกคนนะ โอ้โห อะไรอ่ะ แบ่งครับครับแบ่งเบียร์ครับคนนี้นะครับทุกคนครับ อ่ะ ไป เนี่ย เอาเอาไปทานเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโค้ดบักซิมด้วยนะครับ
เอาผมครับ โอเคครับ อืม เอาหมูเปอะครับ อืม เหนียวมากนี่คือมันเหนียวครับมันคือหมูเนื้อหมูป่าค่ะ อืม แล้วน้ำแม่กระปี้กระเป๋านี่เลยสดชื่นอ่ะ
อะไรกิน
มีเจ็บจริงครับคนเจ็บจริงครับคน